สวัสดีค่ะ พบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงทุกต้นชั่วโมงนะคะ กับดิฉันปิยาลมมาตยาบุญค่ะ พูดถึงสาวงามที่ได้ตำแหน่งจากการประกวดเวทีใหญ่ๆ แล้วก็เป็นข่าวฮอตที่สุด คงจะหนีไม่พ้นคนนี้นะคะ สาวปุ๊กลุกฝนทิพย์นั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอค่ะ เราก็เลยอยากรู้นะคะว่าใครให้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดเธอแล้วบ้าง ซึ่งเธอก็ได้ออกมาเผยด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะว่า วันนี้เป็นเหมือนวันที่ครบรอบ1 ปีที่เธอได้เข้ามาในวงการบันเทิงค่ะ แล้วก็มีคนมาอวยพรเธอเยอะแยะมากมายเลยนะคะทำเอาบีบีของเธอนั้นค้างไปเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอยากได้อะไรจากหวานใจหนุ่มวีรภาพนะคะ เธอก็บอกว่าขอแค่ให้น่ารักแล้วก็ได้การ์ดอวยพรสักใบหนึ่งก็พอค่ะ เพราะเธอก็คิดนะคะว่าคำพูดที่เขียนออกมาบนการ์ดนะคะ มีความหมายมากกว่าคำพูดที่พูดออกมาลอยๆค่ะ หนุ่มวีคะได้ยินแบบนี้เรารีบจัดการด่วนเลยนะคะ สาวปุ๊กลุกเขาจะได้ปลื้มใจค่ะ กลับมาพบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันปิยาลมมาตยาบุญรายงานค่ะ